อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะ
วันนี้มาพบช่องเตชินท์ยี่หวา Family กันเลยนะคะ ที่อยู่ข้างหน้าน้องเตชินนี่ก็คือปืนสไนเปอร์นะครับ น้องเตชินจะมาแข่งยิงกันกับน้องยี่หวานะครับ มาดู ครับว่าใครจะยิงหุ่นได้เยอะที่สุดนะครับ
น้องยี่หว
ยิงหุ่นตายได้เยอะที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันไปอยู่กันยี่หวาใครชนะยิงก่อน
นี่ไงหุ่นของเรา
ยางยิงยาวก็กระเป๋ายิงฉุบ ฉุบ ฉุบ ยี่หวายิงก่อน นี่น้องยี่หวาจะเป็นคนยิงก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าน้องยี่หวาจะยิงได้กี่แต้มนะครับ
ถ้ามันยิงไม่ออก
ยังไม่ได้ กันกระสุนพลังเพลิง เลงก่อน มั่นใจแล้วยิงเลย นัดแรกยี่หวาจะยิงเลยนะครับ นัดแรก
มีตีลังกาจูด้วย
ใช่
ก็ตกยัง
เหนียวไปก่อน3 2 1เริ่ม ว้าว โอ้ คุณและสังยี่หวาเก่งมากสไนเปอร์ถือว่าแรงดีนะครับแรงพอสมควรเลยครับถือว่าทำหุ่นได้กระเด็นไป แรงพอสมควรเลยนะครับ
ได้พี่เตทำไม
เดี๋ยวคัดให้เดี๋ยวคัดให้
ได้ไหมไม่ได้นั่นน่ะ
คุณค้างก็ ใครบอกออกมานะ เฮ้ยเดี๋ยวให้เอาปืนของ มา เริ่ม ว้าว เก่ง
พลาดไปแค่ลูกเดียวเอง
พลาดไปกี่ลูกนะ
ง่ายๆหนึ่ง
พลาดไปกี่ลูก ทั้งหมดมีกี่ลูกยิงทั้งหมดกี่ลูก ยิงทั้งหมด4ลูกพลาด ยิงทั้งหมด5นัดนะครับพลาดไป1นัดโอ้ถือว่าสุดยอดเลย เอาเหลือเหรอ
ใส่ให้น้องหนึ่ง นะครับ
เหลืออีกนัดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นดูนะครับว่าน้องจะยิงโดนไหมเมื่อกี้ โดนไปแล้ว
เอาปกตรง
อ้าวนัดสุดท้ายไม่โดนสรุปว่าโดนไปกี่นัดเตชิน
โดนไป4ครับ
สี่นัดสี่นัด
พี่ของพี่ใส่เอง6นัด
มันพลาดหนึ่งนัดไม่ใช่หรอ ก็ทั้งหมดห้านัดพลาดไปหนึ่ง
ไม่ใช่พลาดสอง
พลาดสองนัด
พลาดสองโดน
ใช่ใช่พลาดสองโดนสี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นน้องเตชินนะครับว่าน้องเตชินจะยิงได้กี่นัด
น่าจะเหมือนหนูนะ
นี่เขาอาจจะได้น้อยกว่าเลยเยอะกว่าก็ได
อย่ามาดูถูกมือ
้
sniper เลย ให้แตกเลย
ว่าเดี๋ยวหนูเอาเท้าไปจับ
ไอ้กำลังบรรจุกระสุนอยู่
อยากเล่นอีกครั้งอ่ะ
เดี๋ยวสลับ
กี่นัดอันนี้เตชินใส่กี่นัดหกนัดเท่ากันไหม
อยากเล่นอีกครั้งอ่ะพ่อ
อ่า ถอยพี่เตให้พี่เตเขาแขะยิงก่อนดิ
ผมขอถอด scope ได้ปะ
ถอดสโคป ถอด
คือน้องเตชินไม่ใช่ scope ก็ได้นะครับ
หนูไม่ใช้จักร หนูไม่ต้องใช้กระถองก็ได้ค่ะ
โอเค ตั้งศูนย์ขึ้นนะครับไม่ใช้สโคปใช้ศูนย์ปืนแทน ใช้หมอนไหมไม่ใช้ก็เอาออกก็ได้ จะตั้งยิงไงไม่ใช้ขาซ้ายตั้งยิงไงยิงงั้นเหรอ
มันโดนอยู่แล้ว
เอาลองดู
สวัสดี
เดี๋ยวเรามาลุ้นน้องเตชินนะครับว่าจะยิงโดนไหมนัดแรกดูครับดูครับ ดูลุ้นลุ้นลุ้น เอา
ไม่โดน
พลาดไปแล้วหนึ่งนัดเอาดูนัดที่สองโดนหรือเปล่า
ไม่โดนแน่ๆ
อย่ามั่นใจ
ไม่โดนไม่โดน
นัดที่สองก็ยังไม่โดนนะครับ
5 2 6
เพราะว่าอะไรนะปืนมันสายไปสายมาไม่นิ่งมาก
ปืนมันอยู่ อีกข้างหนึ่งของหนู
เอานัดที่สามก็ไม่โดนออกทางซ้ายหมดสี่ก็ไม่โดนห้าก็ไม่โดนนะครับยิงอย่างนี้ไม่โดนเลยไม่โดนหมดแล้วหกนัดสรุปว่าใครชนะ
เฉียด
ยี่หว่าชนะ อ่ะ
คลิปนี้น้องเตชินแพ้นะครับ แล้ว เกมนี้น้องยี่หวาก็ชนะไปนะครับ สำหรับคลิปหน้าน้องเตชินจะมีอะไรมาสนุกสนุกมาแนะนำเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย